สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่ที่โรงเรียน รุจิเสรี วิทยานะครับ วันนี้ทำความสะอาดพื้นทั้งหมดนะครับ หลังจากเราซ่อมเสร็จแล้ว นี่ครับ ทั้งนอกสนามในสนามนะครับ ทั้งหมด ข้างนอกสนามเดิมทีทางเราคิดว่าจะใช้เครื่องขัด ซึ่งดูแล้ว คุณภาพสภาพคอนกรีต ยังไม่ดีนะครับ ก็เลยต้องทำการ แล่งหน้าด้วยมาติกทั้งหมดนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือส่วนที่เตรียมหน้า ก่อนแรกนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อบริษัท MCC Engineering 2011 ได้นะครับ ที่เบอร์ 080 297 5850 นะครับ ขอบพระคุณครับ